เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นนะครับ ติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยนะครับ เราจะลบคลิปออกให้ทันทีครับ สวัสดีครับ คลิปนี้ผมก็มาชี้เป้ารถสวยๆนะครับ คลิปนี้เป็นรถบ้านแท้เลยนะครับ พร้อมใช้งาน เป็นรถปี ศูนย์สาม นะครับ เกียร์ธรรมดาครับ เครื่องเกียร์ดี น้ำไม่ดันควันไม่ไหลนะครับ ช่วงล่างก็ยังดีนะครับ เลี้ยวสุดไม่ดังนะครับ และก็ยังมีสเกิร์ตรอบคันด้วยนะครับ หลังคาก็สวยๆไม่ผุนะครับ รถใช้งาน สอง ระบบนะครับ น้ำมันและ แอล พี จี ครับผม เล่มเอกสารชุดโอนมีครบๆนะครับ ภาษีขาดนะครับ คันนี้ตุลาหกสี่นะครับ แต่ก็ไม่มีปัญหากับการโอนนะครับ เล่มเอกสารมีครบนะครับ คันนี้พิกัดดูรถอยู่ที่คลองเก้านะครับ รังสิตนะครับ สามารถขับกลับได้เลยนะครับ เล่มเอกสารครบๆครับ เป็นรถบ้านนะครับ สนนราคาก็ ห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ คันนี้ก็คุ้มๆครับ แม็กสวยยางดอกดีด้วยนะครับ มีชุดสเกิร์ตรอบคัน มีสปอยเลอร์หลังด้วยนะครับ ภายในสวยสะอาดครับ เป็นเบาะหนังเกียร์ธรรมดาครับ มีเครื่องเล่นเสียง หน้าต่างไฟฟ้าทั้งสี่บานนะครับ เบาะสวยสะอาดทั้งหน้าหลังเลยครับ ห้องเครื่องก็เดิมๆครับ คานหน้าตะเข็บข้างๆเรียบๆเดิมๆนะครับ หน้าสวยหลังสวยครับ สนใจก็ติดต่อเข้าไปได้ครับ เบอร์โทรใต้คลิปเช่นเคย ถ้าหาไม่เจอคลิกที่ชื่อคลิปนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ